ก็สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน กลับมาพบกันได้ที่บ้านกกอกละคร ตอนลุงพล ก็ยังมีข่าวข่าวไม่ยอมหยุดหย่อนนะครับ บ้านกกอก The Series น้องอุ๊บก็เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลงไปเยี่ยมเยียนแม่น้องผลไม้ชมพู่ตลอดเวลา ไปกับหมอป่า ลุงพลเอาอีกแล้วครับ จะสร้างศาลพระพรหมอีกแล้ว คดีพญานาคก็ยังไม่ทันจบ จะสร้างใหม่อีกแล้ว จริงไหม โอ้ ต้องรีบทำหน้า เดี๋ยวไม่งั้น ไม่มี เอฟ ซี ติดต่อมา ระหว่างบุญน้อยร้อยเอ็ดกับลุงพล วันนี้ก็มีครูมาทัศนศึกษาพานักเรียนมาเที่ยวเยี่ยมเยียนลุงพล หรือมาดูพญานาคกันแน่ ความชอบส่วนตัวของคุณครูนะครับ ก็ผมชอบลุงพลยังไม่ทันได้เป็นผู้ร้ายเลย ผมก็พานักเรียนมาดู ก็ลุงพลรื่นเริง ร้องเพลงเฮฮาสนุกสนาน ไม่เคยกลัว ไม่เคยเกรงอะไรทั้งสิ้น ถูกต้องแล้วล่ะครับที่พาเด็กนักเรียนมาทัศนศึกษาบ้านลุงพล พญานาคก็ยังไม่ทันเสร็จ ครูชอบเป็นการส่วนตัวหรือเปล่า ขอขอบคุณที่ติดตาม